ยวได้มามองบุญถวายงานโยมบุญถวายตำรวจ ทำงานแน่บุญถวายนะก็นะ อันนี้นะครับเป็นไงวะ ฮะพร้อมแล้วเนาะ เนาะยายเนาะกำลังเจ้าเยอะหมดเจ้า ไอ้เราตื่นนะไปเชิญกันว่ากับเพื่อนเลยจ้า อันไหน อายุมันควันยืน จ้าจ้า
เอาอันนี้ ฉันตายรวมกันเนาะเออมุเจ้าที่วันนี้ หลังจากกล่าวคำถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สิ่งถวายกองบุญ ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สามเณร ก็เลิกปลายดวงให้พ้น พื้นประมาณหนึ่งฝ่ามือเลิกปลายดวงเนาะ ตอนรีบไปเท้ากัน แล้วก็ ที่เลิกอนุกี ชาว ปฏิบัติคอนเทสตัวลำดับ เนาะ เสร็จแล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่บืน อัมพรแล้วก็เป็นรักเนี่ยนำมนต์เจตนา แล้วก็อันนี้ก็แล้วเสร็จแล้วก็สัตว์ยืนกันตายจุดยอดเดียว ตามมาว่านิ่งจุน รวมกันนู้นเนี่ยนู้น นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัสสมิง เอเห กันดเป ปิตา ภัสดา อัยกา อัยยิกา ญาติกา มรณะโลเก สกุระ มัจฉา กุกุ มรณะโลเก ทุติยัมปิ อิมัสสมิง เอเห กันดเป ปิตา ภัสดา อัยกา อัยยิกา ญาติกา มรณะโลเก สกุระ มัจฉากุกุ มรณะโลเก ตาติยัมปิ อิมัสสมิง เอเห กันดเป ปิตา ภัสดา อัยกา อัยยิกา ญาติกา มรณะโลเก สกุระ มัจฉา กุกุ มรณะโลเก อิมานิ มยังพันเต ปังสกุลจิวรานิ พิมโพหานัง เสนาสนัง ภุมมัต ภุมมัทธรนัง สัปปริวรัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจิวรานิ พิมโพหานัง เสนาสนัง จตุปัจจยานัง ปัจจยทานัง ภุมมัทธรนัง สัปปริวรัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันเยวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กองบังสุกุล จตุปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ กองบังสุกุล จตุปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศให้ คุณพ่อต่อยทองบาง คุณพ่อหนุ่ยทองบาง คุณแม่สุพีทองบาง คุณพ่อสีทองบาง คุณแม่เสียงทองบาง คุณพ่อมนตรีทองบาง คุณพ่อสุดันทองบาง คุณพ่อทอนทองบาง คุณแม่คำทองบาง คุณแม่พึ่งทองบาง ผู้ที่ทำกาละ ล่วงลับไปแล้วนั้น ถ้าดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้น อยู่ณที่แห่งใด ก็ขอให้มารับ ผลบุญกุศล ที่ลูกหลานทั้งหลาย ที่ญาติทั้งหลาย ได้ทำบุญอุทิศให้ ถ้าดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้นมีความทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้นมีความสุข ก็ขอให้สุขที่ยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ แสนทรายได้หมดเนีย แสนทรายได้หมดเนีย แสนทรายเด้อหมดเนีย
สาธุ
เอา กราบเบือนก็กราบเบือนก็กราบคนไปปลายดวน เอาแสนทรายหมดเนียกององสกุล บัวบนตัวแล้วก็ตัวแสนทรายเด้อสาธุสาธุสาธุ อ่ะเนี่ยนุกี อ่ะไปเบือนนุกีนั่น เนี่ยกระดาษบนเคย เอาหมดที่
พระพุทธถวายพระพุทธ
เอาแสนทรายหมดเนีย ก็กราบพุทโธเกิดเตียจิงโตเอาเลิกเลิกเนี่ย อ่ะ เอาแต่สบายหมดเนียกองศูนย์สัตว์เด้อ
ถวายถวาย ถวายเจ้าอาวาสเออถวายเจ้า
จะถวายใจว่า
เออ
เอาแต่พายเนี่ยกองพระพุทธเด้ออาจารย์มาถึงเอา ตามพระอาจารย์อะไรเนาะสาธุสาธุสาธุเอาปีมนุกี เตียวดานเลยเอาเสียงทรายคนนี้กองมนุกีเด้อสาธุสาธุสาธุอ่ะเนี่ยทายกจริงไง
อ่ะมองอ่อนนกพยองเยอะ
สา
สาธุ
ธุสาธุสาธุแล้วจากกันเลย อันนี้บัญชี บัญชี อากระไดก็พิมพ์เคยหรืออันบัญชีเด้อ เอาเสียบสายมุตเนียกองบุญหนึ่งบัญชีเด้อที่ดูแลงานแห่สาธุสาธุสาธุเนี่ยกองเศษสังกะลี เสียบสายมุตเนียบุญกองเศษสังกะลีก็ดีเด้อสาธุสาธุสาธุ เอาแล้วแล้วไอ้จะเมื่อเคยออน นึกมาจับ
ไปเรียกไปเรียก
จานยางได้เกิด
ก็กิจการยาเดียตก กาแฟ
รู้เดี๋ยวนะเตรียม
เอ้ยคุณไอ้เก่า กูบอล เออกูเฮ้ยเบอร์เฮ้ย ปิดพัดลมลง ไม่ก็สปาดจะเอาบาทอ่ะเลิกตุตัน
เกรงเดียว ก็ต้องกล่าวโมทนาวีเออกล่าวแล้วหัว จบแล้ว ตอนนี้ก็สิ่งอัพรอย่างเดียว เดียวนางตอนมงตอนมาเมียลิก อืมขันเมียลิกจีจริงดีอย่างเราเตอ อืม เอาเตรียมเดียวเด้อมาไหนเด้อ การอนุโมทนาน้ำแซมน้ำทราย เออ ขอบอกขอบใจเจ้าภาพเบิร์นิมนต์นมอมเจ้าว่าบุญตนพอต่อย ทองบาง อุจากไปไม่มีวันกลับ กว่าบุญอนุโมทนาทอนทานจี ถวายทักษิณาแก่สงฆ์ สงฆ์รับแล้ว
ตัวจอนเราช่วยเกียร์
นำไปใช้สอย
เออตัวอันของไม่อันของนั่นช่วยเกียร์
ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ เสร็จแล้วก็บุญก็กุศลแก่ พอต่อยทองบาง ก็ ย้อนเจ้าบ่อยากบ่โยงมาให้อันเกิดเกิดกำลังเวียน แรงมืออาซ้ำเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติจงทุกประการเถิด ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เอตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย
โส วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวตาปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวสาปิติโยวิวัต
ตุสัพ
พะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังยัญจโก ทักขินาทิ นาสังกัมมิสุปฏิทิตาทิกราตังอิตายาสตะนะโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะพุทธาจักตาอุลาลาปลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุ
เวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
จยันโต โพธิยามุเลส กยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิจัย โหหิจยาสุจยมังกะเลอปราจิตปันลัง สิเตปะทวิโตกะเรปฏิเตเทสาปะพุทธานังอาคาปะโอภะโมตติตุนาคาตังสุมาอาลังสุปาปาตังสุ ติตังสุขัง สุโม โตจะสุเยตังพระ อาจาริสุปตากินังกายกามังวาจากามังปตากินังปตากินังมโนกัมมังปเนติเตปตากินาปตากินัง ภวานาลพันดาเต ปะตากิเน เตอัทลตาสุขิตาวิโรนาโพธตาสเนอโรคาสุขิตาโหตตาตาเปหิยาติปิเตอัตลาตาสุขิตาวิโรนาปุณตตาสเนอโรคาสุขิตาโหตตาตาเป หิยาติปิเตอัตลาตาสุขิตาวิโรนาปุตตะสเนอโรคาสุขิตา ตตาตาเปหิยาติปิยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังโพตุรัตนะพุทธัสสมังนาติตา
อ่าเต็ม รับน้ำมนต์ไปเต็มเต็ม
สมาโสติภ
พนมมือรับน้ำมนต์แล้ว
วันตุเต ยังกิจิรัตนัง
ตันโมลูกโต
ให้น้ำมนต์แล้วนี่เร็ว
โลเก วิจติ
อีกตัว
วิวิทังโพตุรัตนังธรรมาส
อ่า
มังนาติตาสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังโพธุรัตนังสังฆตมังนาติตาสมาโสติ ภ วันตุเต
เออชาวล่องเลยชาวล่องชาวล่อง มันก็
เอาไหว้พระอรหันต์
โอ้ยมุงเซ่ โอ้ยก็ประโยชน์เนี่ย
เลย
กดเลยกดประโยชน์โอ้ยเลย
ไปไปปัจจาตนาเด้อกราบกราบพระยมน
เอ้ยว่า บานแยกมั้ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไหนก็ได้นี่ เออแล้วมานอนมาบุญน้ำเขาไว้เนาะ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
นอนอยู่ซื่อๆได้หรอ
มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
แม่ เออแม่ครัวเรา
เลย
สังโฆ
จะเป็นเนี่ยปืนจริงเนี่ยปืนมันจะกิน
สังฆังนะมามิ
โอ้ละเอียดตา
ไปไปทางเนี้ยได้
กินได้นะ
ทางเนี้ยได้ได้ครับ ไม่เละ
ไม่เละใช่ไหม
ครับ
ไม่ค่อยได้เดินอย่างนี้
เท เททำไมวะ
เนี่ย
ปูน
ไปเบนแกมมาเนี่ยดุงไงมาเนี่ยดุงนุที่นุขอทางกัน แล้วปูที่ไหนที่ตู้
อามานอ ลงจางนวาบิณฑบาตตามปกติเด้อก็ต้องก็ต้องดักเบียร์ก็ต้อง
นี่แม่ครัวนะแม่ครัว
เอาไว้นะเป็นบาทเนี่ย
แม่ครัวกินนี่นะแม่ครัว
ดักสิบห้าค่ำนะว่า
เออ
แล้วแต่ค่ำบิณฑบาตตามปกติ
เออเอาให้ร่มเย็นเป็นสุขกับแม่ครัว เออ เออ
กำลังกินน้ำปลานะ
เออ สมพอแต่เสน่ห์แกล้แกล้ที่ความตายในนั้นนี่ มาแต่พลัง power วิ่งแต่ก็ให้เติมพลังตาแน่
เรื่องก็ดีนะ เออ เรียกเป็นการสุดท้าย จะเป็นสำเร็จเสร็จสิ้นที่แล้วก็ขอ ทำบุญขอบคุณ
พระเจ้าเนี่ย
มี ศรัทธาร่างใหม่ผู้น่า
จะให้เป็นพระพิเศษ
เออที่คุณเจ้าเออช่วย เออที่เฮียนที่เพิ่มแม่ เออช่วยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เออ คุยกับพระชนว่าสำเร็จงานเสร็จสิ้นที่แล้วเออก็ขอขอบคุณวีวี เออสำหรับครอบครัวแม่ครัวเออขออยู่เย็นเป็นสุข เออ อันเจริญเจริญรุ่งเรืองอีที่มันได้
ไม่ได้ละ
ภายภาคหน้า เออตอนนี้ตอนครอบตอนมีโตมีหน้า
เดินไม่ทัน
เออเอาไปเรื่องที่ตลอดเออจะได้กับในคุณธรรมครับครับที่บุญเจ้า
เออ โอ้ครบถ้วนแล้วเด้อบัดนี้
เออโดย งานตัวเองเออ
จบแค่นี้ละบัดนี้
เจ้าภาพ
เออ
จนแล้วว่าก็จนจะยอมตี
จบแค่นี้
เออ
กัน
จบ
วันนี้
อ่า
เลย
จะไปกบินแล้วมื้อนี้
ให้พรกันสงสาร
เออ
ไปงานหลวงพ่อเจ้าคุณแล้ว
เออ แล้วออกตามกันหันละ เออ
อ่าก็
เออ ของเฮานี่เออ
อ่าแล้วก็
เออนี่นะ
บุญ
เออเนี่ยเออ
แล้วเด้อแซมไซมาเองเด้อแซมไซกับเจ้าคนน่ะ
บนละรถบ่ขันบุกเกิดก็ เอาไว้ที่กุฏิของเรา
แล้วก็ อ่า
เดี๋ยวหากุญแจมาล็อกไว้
แล้วแล้วก็ช่วย
เลียไปเลียมาก็มีที่นอน
ต่อยโต๊ะต่อยเตียงต่อยโต๊ะต่อยเก้าอี้
คันเอาไปบ่ได้ เออ
เออที่ทุนก็ดีทุนวัด เออจุนที่เดิม เสียเจ้าคนนี้ก็เอที่ทุนมันก็
เอาไปส่งวัดไปไปส่งกุฏิมันละเออ
เออ ก็ เจิญเจิญเอ่อปัจเจ้าเจิญใจคนน่ะ
อ่าก็แค่นี้ละคุณโยมถือว่างาน
เออช่วยกันมาจนแล้วเฮ้ย
ทำบุญอุทิศให้แก่พ่อต่อยทองบาง
เออ ในนั้นเป็นไงสุดท้าย
เออพ่อของพ่ออันนี่แหละ
เออก็อันสงสัย
น้องเขย
ที่เราช่วยกันว่าไงก็อัน
เออก็จบสิ้นทุกอย่างเลยเด้อบัดนี้
สำเร็จสิ้นก็อัน เออจะเงียบจะเหงาได้ปืนนอสับอันขึ้นจากกันมาเดียวฟรีพุทธก็อันก็จะโชคกันได้ลาบ
เออ
เออกันได้มันมันรวยๆเฮงๆจีทิ้งมาแน่
ก็ถ่ายให้ดูเป็นจนครบ
เออ นับตั้งเตาจากในจี
จบถ้วนกระบวนงานเมดแล้วล่ะบัดนี้
อันรวยๆ
เออ
คนน่ะ
อ่าก็ลงแต่แค่นี้ละสาธ
เออสำหรับสบายก็คงจึงรวยวีนาจารย์แล้วแต่นุ
ุสาธุ เออเดี๋ยวก็คง
ว่าบุตรว่า
จะได้เดินทางกลับช่วงบ่ายๆเหมือนกันแหละคุณโยมเอ้ย
มัน อ่า แต่ก็ขอขอบคุณพระคุณวี
ค่อยไปเจอกันอยู่ที่วัดป่าเมืองเก่านะ
สำหรับ
เออ
เออในนี้ก็คงที่
มานานก็เป็นพะวงกับเรื่องวัดเรื่องวานี่แหละ
เพียง มานี้เฮ้ยเอ
เออ
อขอ
อ้าวแค่นี้แหละสาธุสาธุ
สวัสดี